ยอดล้อเสือหมอบคาร์บอน handmade ที่ดีที่สุดในโลก Lightweight สวัสดีครับ Shortcut Review by Khcycle Thailand รายการที่เราจะมารีวิวสินค้าจาก Khcycle Thailand แบบ shortcut สั้นๆ ได้ใจความเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ และวันนี้ฮะเรามาอยู่กับเจ้านี่เลย ยอดล้อเสือหมอบคาร์บอน handmade ที่ดีที่สุดในโลก Lightweight ก่อนอื่นนะครับผมขอเล่าเรื่องของล้อ Lightweight ให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักล้อ Lightweight หรือคนที่เพิ่งจะมาปั่นจักรยาน และอาจจะยังไม่รู้จักแบรนด์ยี่ห้อ Lightweight นี้นะครับผมล้อ Lightweight นะครับอยู่ในวงการจักรยานมาหลายสิบปีแล้วครับผมก่อตั้งโดย Hans Overmeyer นะครับผมโดยที่เขามีหลักการความคิดในการผลิตล้อจักรยานที่ต้องดีที่สุดในโลก จากวัสดุที่ดีที่สุดในโลก โดยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดอย่างปราณีตที่สุดด้วยการสร้างด้วยมือของเขานะครับผมในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ Lightweight เพิ่งมาทำตลาดใหม่ๆนะครับผมเขาผลิตได้แค่วันละ 1 คู่เท่านั้นนะฮะซึ่งเป็นงานผลิตด้วยมือนะครับ handmade จริง ๆ เลย โดยที่คอนเซปต์ของเขาคือเขาอยากจะสร้างล้อที่แข็งแรง stiff และเบาที่สุดในโลกครับด้วย 3 ปัจจัยนี้เนี่ยเขาเลยผลิตล้อนะครับทั้งวงล้อซี่ล้อและดุมล้อเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ เป็นคาร์บอนเกรดที่ดีที่สุดในโลกนะครับ การสานชั้นคาร์บอนอย่างปราณีตนะฮะโดยวิศวกรรมจากเยอรมนีเลย ที่สำคัญน้ำหนักเบามากๆครับ วันนี้ครับเราอยู่กับล้อ Lightweight FERNWEG ขนาด 60 มิลลิเมตรที่เป็นล้อหน้านั่นเองฮะคู่นี้เลยนะครับผม ปกติแล้วนะครับล้อ Lightweight เนี่ยเราจะขายกันเป็นคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ 60 80 หรือ 80 80 นะครับสำหรับล้อ Lightweight FERNWEG นั่นเอง แต่ตัวนี้เนี่ยเราขายเป็นข้างครับ เราขายแค่ล้อหน้าขนาด 60 นั่นเอง เหมาะกับใครบ้างนะครับ เหมาะกับท่านที่มีล้อหลังอยู่แล้วนะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นล้อ disc หรือว่าเป็นล้อขอบสูงที่เป็นซื้อมาเป็นคู่เนี่ยเป็น disc ขอบสูงเลย 80 80 นะครับ แต่อยากได้ความซิ่งนะฮะที่ขนาด 60 ก็เป็นข้างนี้เลยฮะล้อ Lightweight นะครับขนาด 60 มิลลิเมตรนะครับ เหมาะกับคนที่ปั่นเสือหมอบนะฮะระยะทางไกลหรือปั่นไตรกีฬานะครับที่ต้องการความเร็วสูงสุด แต่ยังอยากได้ความการ control ที่ยังควบคุมได้ดีอยู่ด้วยนะฮะก็เหมาะเลยครับกับล้อขอบสูงขนาด 60 มิลลิเมตรเรามาดูตัววงล้อกันดีกว่านะครับว่าล้อคู่นี้เนี่ยทำจากอะไรนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะฮะว่า Lightweight เนี่ยผลิตล้อ full carbon นะครับ ด้วยวัสดุที่ดีที่สุดในโลกนะครับนะฮะตั้งแต่ดุมล้อซี่ล้อและวงล้อนั่นเองนะฮะ หลอมมาเป็นเบ้าเดียวกันเลยฮะหมดปัญหาเรื่องซี่ดุ้งนะครับมีปัญหาเรื่องซี่เรื่องอะไรมันคือ full carbon ชิ้นเดียวกันมาเลยจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องพูดถึงความ stiff นะครับเพราะมัน stiff ที่สุดเลยครับมันคือชิ้นเดียวกันเลยนะครับ stiff สุดเบาที่สุดนะฮะน้ำหนักของมันนะฮะน้ำหนักเพียงแค่700 กว่ากรัมเท่านั้น ตัววงอย่างเดียวนะฮะไม่รวมแกนปลดนะครับถ้ารวมแกนปลดด้วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ720 กรัมเศษๆเท่านั้นเองนะครับผม ให้อะไรมาบ้างนะฮะในกล่องล้อ Lightweight ชุดนี้นะฮะมีวงล้อนะครับ1วงนะครับมีแกนปลดให้มาเป็นกล่องแบบนี้ครับนี่นะฮะ เป็นกล่องแบบนี้นะครับแกะออกมาก็จะมีแกนปลดให้นะครับแกนปลดก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้ นะครับทาดานะครับผม นะฮะมีแกนปลดให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีหนังสือคู่มือของแกนปลดให้ด้วยอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มีหนังสือคู่มือของล้อให้ด้วยนะฮะเป็นหนังสือคู่มือของล้อ Lightweight นะครับมีหลายภาษาและมีทุกรุ่นของ Lightweight เลยที่จำหน่ายอยู่นะครับนี่ฮะมีหลายภาษามีบอก detail หมดเลยนะฮะว่า ต้องดูแลรักษาล้อยังไงอะไรยังไงเติมลมได้เท่าไหร่นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ นี่เลยฮะ ล้อพรีเมียมฮะมี ผ้าเบรกมาให้ด้วยนะครับมีทั้ง Shimano และก็ Campagnolo นั่นเองนะฮะ2อันเลยนะครับในกล่องเดียวนะครับผมล้อคู่นี้นะฮะรับการเติมลมได้ถึง 8 ปอนด์นะฮะหรือ 116 psi นะครับรับน้ำหนักของคนผู้ปั่นนะฮะแล้วตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 110 กิโลครับผมตัวดุมนะฮะเป็นดุม Ceramic Speed นะครับผมนะฮะเป็นดุม Schwarz Ceramic Speed นะครับ ลื่นแค่ไหนดูนะฮะนี่ผมเขี่ยเบาๆนะฮะมันก็จะหมุนมันไปเรื่อยๆนะบอกเลยว่าล้อแรงมากมีทั้งแบบ tubular นะครับแล้วก็ clincher นะฮะทั้งยาง hub ยางงัดได้หมดนะครับผม รีวิวดีต้องมีราคานะราคาสุทธินะฮะที่ตอนนี้เราทำโปรโมชั่นอยู่นะครับล้อ Lightweight FERNWEG ขอบสูง 60 มิลนะฮะยางงัดนะครับเหลือแค่ 74,900 บาทนะฮะจาก 108,800 นะฮะและตัวนี้ฮะ tubular ที่แขวนอยู่ตรงนี้ข้างๆผมนะฮะ จากราคา 110,800 เหลือเพียง 69,900 บาทนะครับสนใจนะฮะติดต่อได้ที่ Khcycle Shop นะครับและที่ตัวแทนจำหน่าย Lightweight ทั่วประเทศไทยเลยครับผม แต่เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน ถ้ายังไม่มีเป็นคู่นะครับไม่อยากได้แค่ข้างเดียว คู่มีครับ ทาดานี่เลยเรายังมีในส่วนของล้อ Lightweight FERNWEG ที่เป็นคู่นะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อหลังที่ขนาด 80 มิลลิเมตรและ ล้อหน้า 60 มิลลิเมตรแบบเดียวกับ ข้างนี้เลยนี่นะครับเนี่ยถ้าเป็นคู่จะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ข้างหลังก็จะใหญ่กว่าข้างหน้านิดนึงฮะเป็น 80 60 นะครับคู่นี้นะฮะ คู่นี้เป็นยางงัดนะครับยางงัดนะครับสนวนราคาคู่ละ 228,800 บาทนะฮะไม่ขายครับ Shortcut Review วันนี้ขายเพียงแค่ 159,900 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับล้อ Lightweight FERNWEG นะครับผมคู่หนึ่งนะฮะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในกล่องของล้อ Lightweight FERNWEG คู่นี้มีให้อะไรมาบ้างนะครับผมนอกจากตัวล้อแล้วนะครับ นะฮะ มีถุงใส่ล้อมาให้เป็นถุงพรีเมียมนะครับของ Lightweight เลยนะครับผม มีมาให้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะถอดไม่ปั่นและถอดเก็บก็มีถุงเก็บนะครับผม นอกจากถุงล้อแล้วเนี่ยเราก็มีในส่วนของ กระเป๋า อุปกรณ์ให้มาด้วยนะฮะเป็นกระเป๋า อย่างดีเลยนะครับของ Lightweight นะครับนะในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่มากมายเลยนะครับที่เป็นสำหรับล้อที่เป็นคู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว ผ้าเบรกเองนะครับผ้าเบรกของ Lightweight เลยนะครับผมแล้วก็มีแกนปลดนะครับโหมีเยอะมากผมถือไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับมี ตัวต่อวาล์วนะครับสำหรับ นะวาล์วตัวขอบสูงนะครับผม มีตัวต่อวาล์วมาให้มี โหอุปกรณ์เต็มเลยนะฮะมีตัวผ้าเช็ดนะครับผม นะแล้วก็มี เป็นอุปกรณ์นะฮะขันตัวล้อนะครับผมนะตั้งขันตัวล้อนะฮะ แล้วก็หนังสือคู่มือแบบเมื่อกี้เลยนะครับอยู่ในถุงเดียว นะฮะ ด้วยราคาที่เป็นคู่นะฮะเป็นคู่อยู่แค่ 159,900 บาทนะฮะจาก 228,800 เหลือเพียงแค่ 159,900 บาทเท่านั้นฮะอย่าลืมฮะสนใจนะครับสอบถามโทรติดต่อได้เลยนะครับที่ Khcycle Shop ครับ 02-510-1906 หรือที่ ตัวแทนขาย Lightweight ทั่วประเทศนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับกับ Shortcut Review by Khcycle Thailand ชิ้นต่อไปคืออะไร เรามาตามดูกัน